สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินสุขทุกคนค่ะพาพี่น้องนะคะ เดินชมบรรยากาศทั่วไปในสำนักงานเพชรลำเพลินจ้า อันนี้ปูหวานะทุกพี่น้องเฮาโอ้เพิ่นคือได้ไฟใหม่เนาะพาชมค่ะ บรรยากาศทั่วไปค่ะพี่น้องคะหลังเวทีนะคะ โอ้กำลังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่น้องเฮาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ สวัสดีค่ะ ได้ยินแต่เสียงจวดจวดอืมสวัสดีพ่อหาดค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ยินแต่เสียงจวดจวด
จวดกำลังซ่อมแข้งฉาก
แต่งฉากบ่
ตะวันมันทันแล้ว
อืม
กำลังพาลูกน้องเฮ็ด
พาลูกกับน้อง
เนี่ยพาลูกกับน้อง
<laughs> ลูก ลูกสองน้องสามกำลังพาลูกน้องเฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะ
ลูกกับน้อง
ตกแต่งฉากนะคะสำหรับพ่อหัดนะครับพี่น้องเฮานะคะ ตกแต่งฉากแล้วก็ส่วนที่มันอันสึกหรอเนาะซ่อมแซมไปนะคะ อันนี้บรรยากาศทั่วไปนะคะ ของคอนวอยพี่น้องเฮาโอ้ตายล่ม <laughs> บรรยากาศทางห้องครัวนะคะกินข้าวกับอะไร
หลายอย่างปลาส้มตำฮงปลาไก่
อ้อมอ้อมเนี่ย
เราไม่หิว เราไม่หิวอ่ะ
อ้อมเนี่ย
ออมเนื้อจั่งใดคือบ่มีตอนหนึ่งคือมีแต่ตอนผัก
อ้าวกินก้อนเบิดแล้วเนาะ
เอาหมูสับแหม
ฮะ
กินหมูสับเนาะว่ามันวิญญาณเด้
บ่
ไปกินหมูสับ
บ่แม่นวิญญาณนั่นบ่
ไม่ใช่ค่ะมีแต่เนื้อเนื้อเลย
เออเนื้อๆเลยใช่ไหม
ค่ะ
อืมไก่
โอ้
มีแต่เนื้อเลยไม่ใช่กระดูกนะคะ
เนื้อไก่
กินแต่เนื้อเนื้อ
เข็มจัดเองมีแต่เนื้อเลย
เนื้ออย่างเดียว
อื
ทั้งทอดไก่ทั้งนี่มีแต่เนื้ออย่างเดียวบ่มีผัก
ม เอาบัดยามปลาคือมีแต่เข่าล่ะนะแนมเบิ่งนะ
ไม่ใช่ เอาปลาก็
ปลาเอ็ดดี้เนาะ
เออ
เอ้า
ปลาเอ็ดดี้ก็
ปลาเอ็ดดี้เนาะปลาเจ็ดขีด
ฮะ
เขาเจ็ดขีด
ข้าวเจ็ดขีดปลาจักขีด
เออ อันปลาบ่พอสามขีด
ปลาเอ็ดดี้ว่าเป็นปลาเข็ม
ไปดิมันปลาเค็ม
เข็มบ่
อืม
พี่สาวโคราช
ใส่เข่าหลายปานนั้น
พี่สาวโคราชเหมาให้
มาให้
อื
ไม่ใช่ของเรานะของเพิ่นอันนี้ของเรามีแต่เนื้อเลย
ม ใช่ไหม
เน้นเน้น
เน้นๆเลยเนาะ
กินแบบมีคุณ
อิ่มหมีผีมัน
ใครมีคุณภาพ กินแบบมีคุณภาพข้าวก็นึ่งแบบมีคุณภาพดูก่อนนะคะ
อืม ข้าวก็นึ่งแบบมีคุณภาพนึ่งยังไงโอ้
จัดเต็มเลยค่ะ
เยอะเลย
ถ้าอยากกินส้มตำก็หวานตักกินเอาเอง
เออ บ่มีว่าบ่พอเนาะบัดนี้เนาะ
บ่
อืมมีแต่เหลือกิน
บ่มีแมน
เหลือกินนะ
ผู้ใดอยากรสรสใดก็ตำบักหุ่ง
นิวเขาฝากลังหน่อยนะเอาไว้ทั้งหลังรถท่านน่ะบัดแล้วจังเอายกมาไว้ทางนี้ให้ได้เด้อ
ผู้บ่อยทำไมรถ
เอามันเปิดได้ติ
ได้ไม่หยัง
ข้อยเปิดบ่เป็น
โอ้ยแย่อยู่ว่าแม่นิ้วนิ้วแย่อยู่วางอยู่นิ้ว
อะไรแย่
แย่อยู่เปิดบ่เป็นเนาะ
เอาก็เปิดบ่เป็นแหมบ่เคยมีรถอั่นคอนเทนเนอร์
นี่แต่ละเก่ง
แม่นมีแต่รถเก๋งรถเก๋งเปิดฝาท้ายเป็นอยู่รถคอนเทนเนอร์เปิดฝาท้ายบ่เป็นเนาะบ่มีบ่มีผัวมีรถคอนเทนเนอร์คือเจ๊ฝนเนาะ
อืมก็หาซะตัว
เจ๊ฝนก็ไปเปิดติล่ะเปิดเป็นอยู่ตินั่น
ไอ้ฝนบ่ได้เปิดจักเที่ยให้แต่ลูกน้องเปิดเด้อ
เออแต่แต่ผู้เพิ่นซื้อรถอั่นผู้เพิ่นจ่ายงวดเพิ่นก็ยังบ่เปิดเป็นนั่นน่ะก็คือสิเฮา
เออเพิ่นเพิ่นบ่เปิดเพิ่นให้ลูกน้องเปิดเอาแม่นบ่เจ๊ฝนแม่นตัวถ้าอยากนำเบิ่งหนังโอ้หมดไหลแต่แต่ละลูกชายข่อยว่าอยากกินบักนัดข่อยถามให้บ่โทรมา
ก็เลยกินโค้กหรอ
ฮะ
โค้กง่ายหรอ
บรรยากาศทั่วไปทางห้องครัวจ้าพี่น้อง
ได้ล่ะ
นี่เลย
ขานะคะ
เนี่ย น้ำมาอยู่หันสองห่อเดียวไปยังว่ามันบอกกินตัวเล่นก็ตั้งหาไม่กินอยู่เช้าจะเรียนมากกินได้
พาพี่น้องชมบรรยากาศค่ะเอางงหัวงงหัวงงหัวหยังอยู่นี่เอาเฮ็ดหยังวะป๊าดมาล้างคักล้างแหน่แท้
ล้างเครื่องพี่น้อง ล้างเครื่องครับ
อืมล้างฮอดเครื่อง
ครับเพราะว่าคนเฮานี่บำรุงรักษาครับ
อืมบำรุงรักษาดีคัก
เออเฮ็ดแบบ มันต้องโดนๆปีละเที่ยพี่น้องครับล้างเครื่องครับ
ปีละเทื่อแม่นบ่
แมน
บ่ฮอดปีก็บ่ได้ล้าง
แมนครับพอมีเวลาแต่นี่ก็
เจียดเวลาใส่เอา
ครับถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ล้างเครื่องครับเพราะว่าเฮา
ถ่ายน้ำมันเครื่องเอง
แมนครับนี่ถ่ายน้ำมันเครื่องเองครับแล้วก็ทำความสะอาดเครื่องครับเพราะว่า
อืม
เฮาก็ดูแลรักษานะพี่น้องเนาะครับผมให้มัน
ดูแลรักษามัน ขี่มันแล้วก็
ยืด ยืดอายุการใช้งานคือเฮาเฮาหักเขาเขาก็หักเฮาครับแต่เฮาบ่หักเขามันก็
ดูแลรักษา
เขาก็บ่ฮักเฮาคือกันเป็นหยังคือว่าซั่นพี่น้อง
เอาเว้าสับสนแล้วบัดนี้
มัน เข้ามาครับถ้าเรารักษาเฮาฮักเฮารักษามันก็ได้โดนได้ทน แต่เฮาบ่รักษาก็แสดงว่าเฮาเฮาบ่ฮัก มันก็บ่ทนพี่น้องครับมันก็บ่ทนคือ อ่า มีแต่ใส่อย่างเดียวครับไม่รู้จักดูแลรักษา อันนี้เฮากะว่าเฮ็ด รักษาไว้ให้ลูกให้เต้าครับเอ่อ ผู้ละห้าลูกใหญ่ขึ้นมาเขาก็พอได้ สืบต่อนอเนื่องไปพี่น้องครับ
ใหญ่แล้วเดะล่ะลูกก็ได้
นี่แหละก็มันบ่ทันได้พออันนั้น ครับ เอ้าพัฒนาไว้ครับพี่น้อง
แม่นบ่
รักษาไว้เนาะ
อ่า
ครับมัน
ดูแลรักษา
เขาเจ้าว่า
รักษาไว้ รักษาได้ก็ได้ขี่ได้โดน
แมนมันก็งามพี่น้องเปิดเครื่องมาสิโอ
ก็ เออ ก็เป็น้ตาเบิ่งเป็นตาแยง
สะอาดสะอ้านแมนครับ คือแต่เฮาบ่รักษาก็โอ้เปิดมาสิครับดำปื้อๆจักไป มองไหนครับ
จักสิไปเบิ่งหม้องใดก่อน
อันนี้ แมนแต่ตัวนี้คือเปิดฝาขึ้นมาก็โอ้ ครับยังอองตั้งคือเก่าอยู่ครับ ก็ยัง ครับไปสิกลับบ้านกับบ้านกลับเอาพี่น้อง
อือ คือได้ยินฝนเว้าเมื่อคืนนี้ว่าสิกลับบ้าน
ว่าสิเมียบ้านเดี๋ยวมางุ้มตลอดอยู่นี่งานก็เฮ็ดอันงานครับ
อั่นว่าสิกลับบ้านตั้งแต่เช้าพะนะ
ครับ ครับ
ฝนเพิ่นว่า
แต่ว่าสิกลับบ้านก็เช้า
บัดนี้บ่ได้กลับติบัดนี้
ก็
กลับบ่มื้อนี้
สิไปเอาเสื้อผ้าอยู่เด้
อ๋อ ต้องไปเอาเสื้อผ้าแม่นบ่
แม่นออกมาจากบ้านเอามาสุดเดียวไหมพี่น้อง
ไหลยาวเลยบ่บัดนี้
ไหลยาวเลยครับเพราะว่า อ่ายังไม่รู้ครับเพราะว่า แต่ที่ มันได้ออกงานสองมือหนึง เข้าบ้านมาอีกบัดนี้รอบหน้าก็สิบ่ฮู้จักมื้อครับเพราะว่า
เอ้าก็วันที่สอง
วันที่สองวันที่สองก็สิมันบ่ไกลก็สิได้เข้าบ้านคือเก่า ครับ
วันที่สอง วันที่สองก็พู้นแหล้ว
วันที่สองบ่ฮู้อยู่ไส
โคราชประทาย
ปะไทยบ่ โอ้ มื้อนี้ก็ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเนี่ย เดือนนี้ก็จักมื้อเดือนนี้
เดือนนี้สามสิบเอ็ดมื้อบ่
อ่าสามสิบเอ็ดพุ่นพี่น้องก็คือสามสิบเข้าบ้านสามสิบเอ็ด หนึ่งสองพุ่นแม่พี่น้องมันอีกหลายมื้ออยู่
สามสิบสามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สามมื้อ
อืมครับ สามมื้อมันก็ ตรงเข้าบ้าน
ต้องได้เข้าเนาะ
งานถ้าได้เข้าบ้านนะครับ
เอา
เพราะว่ามันต้องเข้าอยู่แล้วล่ะมันหลายมื้อ
นี่ค่ะ ป๊าด รถ จอดอยู่สองคันนี่รถพระเยซูทั้งหมด เอา พี่น้องเรานะคะ ขอบคุณขอบคุณสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้นะคะ จะขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า